ไม่จริงๆถ้ารายการเขาไม่จำกัดเวลานะผมผมเล่นมาแล้วนะ อย่าเอาออกนะ มึงด่ากับกูในรายการมึงมึงอย่าเอา
ยิ่งยิ่ง
เอาต่อเอาให้มันปิดเลย
สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยครับผมเจ้าขุนทองหุยฮาหุยฮาครับตอนนี้อยู่กับรายการขุนพากินปกติรายการผมเนี่ยจะต้องพาแขกรับเชิญนะครับทำกับข้าวกินหรือไม่ไปเดินตามตลาดหาของกินนะครับแต่ว่าครั้งนี้เป็นแบบ อี พี พิเศษแล้วผมอนาคตผมก็จะมี อี พี แบบเขาเรียกว่าอะไรมีรายการใหม่ก็คือทอล์กเลยสัมภาษณ์แขกรับเชิญเลยส่วนกินก็ส่วนกินส่วนแขกรับเชิญก็ส่วนแขกรับเชิญตอนนี้มั่วไปหมดแล้วนะครับวันนี้ก็เราจะมาสัมภาษณ์อินฟลูเอนเซอร์หนึ่งท่านนะครับก็คือพี่เฉินร๊อคกันตุ๊ดไดนะครับเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับในอีสานตอนใต้นะครับไม่ว่าจะไปไหนคนรู้จักหมดขอถ่ายรูปแสดงว่าดังจริงนะเนี่ยดังกว่าฉันอีกนะเนี่ยโอเคครับเดี๋ยวไปเจอแขกรับเชิญเลยครับไปครับ สวัสดีครับพี่เฉินครับสวัสดีครับโอ้ตื่นเต้นมากๆเลยเจอพี่เฉินครั้งแรกยี่ล้อเล่น
สวัสดี
เจอนานแล้วก็เป็นเกียรติมากนะครับที่พี่เฉินแบบให้เกียรติแล้วก็สถานที่นี่ก็คือเป็นสถานที่ที่พักของพี่เฉินเองด้วยนะก็ดีใจมากเลยวันนี้จะขออนุญาตสัมภาษณ์พี่เฉินนะครับ
ได้ครับยินดีเลย
โอเคนะถ้าเรื่องไหนสะดวกตอบก็ตอบเรื่องไหนไม่สะดวกตอบก็ตอบครับเพราะรายการผมจะตัดช็อตที่ไม่ดีของแขกเอามาลง
<laughs> ว่าไปนั่น
พี่เฉินอย่าอันนี้ผมจะคุยแบบแบบไม่ต้องคิดว่ามีกล้องนะ
อ่า
พี่เฉินห้ามห้ามแบบทางการเกินไปนะ
อ๋อโอเค
พี่เฉินกวนตีนได้เล่นมุกได้เหมือนแบบ
โอเค
อี พี บิ๊กสุรินเลย
อ๋อโอเค
เออประมาณนี้ตรงนี้ผมก็ไม่เอาออกนะไอ้ที่ตกลงกันเนี่ยใช่โอเคเดี๋ยวอันดับแรก
เอาแล้ว <laughs> ไม่ อุตส่าห์แกล้งทำภาพพจน์ภาพพจน์ดีไว้ไง
อ่ะ ไม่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 
อย่าคิดว่ากระแมร์ตบัด <laughs> อืม
เอาอันดับแรกผมขอถามให้พี่เฉินแนะนำชื่อนามสกุลฉายาให้ เอฟ ซี ได้รู้จักกันเลยครับ
สวัสดีครับผมเฉินแบกิวนะฮะหรืออีกฉายาหนึ่งคือเฉินร๊อคกันตุ๊ดไดนะครับแบกิวนี่เป็นเทปแรกๆนู่นเมื่อ ห้าหก ปีก่อนก็คือทำแบกิวนะครับแล้วก็ในส่วนของหลังๆมาก็ทำพวกเพลงก็เลยมาตั้งฉายาเฉินร๊อคกันตุ๊ดไดแล้วก็มีพวกหนังสั้นพวกอะไรธรรมดาก็ชื่ออาริเจ๊กก็เลยมีบางคนก็เข้ามาคอมเมนต์อาริเจ๊กบ้างแล้วก็กระตุ๊ดไดไอ้ตวยใดบ้างแล้วก็แบกิวบ้างนะครับส่วนชื่อจริงของผมกิติพงศ์ขอแก้วนะฮะก็เป็นคนสังขะจังหวัดสุรินทร์นี่แหละก็คือพื้นเพก็เป็นคนเกิดที่นี่เลยบางคนก็ชอบเรียกไอ้ลังเซียนลังอะไรเงี้ยนึกหน้าตาคล้ายนึกว่าเราเป็นคนที่มาจากฝรั่งเศส
อืม อ่า อ่า หน้าตาคล้ายเหรอครับ อ่าเดี๋ยวผมถามเลยไอ้กระตุ๊ดไดเนี่ยความหมายมันคืออะไรอะพี่
ประมาณนี้ กระตุ๊ดไดนะอันนี้ขอตอบแบบตรงตรงไปตรงมาตอนที่จะตั้งฉายาตัวนี้ใช่ไหมเมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นคนแรกเลยนะในจังหวัดสุรินทร์กล้าพูดเลยเป็นเป็นคนแรกเลยที่เอาประดิษฐ์คำพูดนี้มาก็คือจอยได
อ่า อืม
ทะลึ่งนะ
เออ
ที่เป็นคำที่ทะลึ่งนะอ่าทีนี้ผมมันเป็นคำเลี่ยง
โอเคเอาพูดไปเออ
เอ ไอ ท่านผู้ชมก็คือแบบว่ามันมันไม่ผิดอะ
อืม
แต่ผู้ชายด้วยกันก็จะรู้ว่ามันแปลว่าอะไรนะ
อ่า
ไม่ลงลึก detail ไปเป็นภาษาไทยเนาะ
มา
แต่พอหลังๆมาปุ๊บมันก็มี เอฟ ซี เด็กๆอ่ะหมายถึงว่าแฟนคลับที่มาขอถ่ายรูปคือสิบขวบ
อืม อืม
เคยไปร้องเพลงที่หนึ่งอำเภอหนึ่ง น่าจะอยู่แถวพระพาชัยบองบองจอยได้จอยได้คือแม่งจอยได้ทั้งงานอ่ะ
อ่า
เออพอจอยได้ทั้งงานเสร็จปุ๊บเรารู้สึกว่าเด็กน้อยก็ไม่ควรอันนั้นเกินไปก็เลยแบบว่าเฮ้ยตั้งฉายาใหม่เพราะเฉินแบกิวส่วนใหญ่อันนั้นถ่ายเกี่ยวกับรายการแบบประชนภัยเลอะเทอะเลอะเลือน
อืม ดูผมดูอยู่ดูอยู่อืมรถดังด้วยรายการ
อะไรอย่างนี้เออ นั่นแหละแล้วพอหลังๆมาปุ๊บไม่มีเวลาไปทำคอนเทนต์แบบนั้นก็เลยมาทำเพลงด้วยด้วยด้วยทำแบบเป็นคนหลาย
อืม
character เป็นคนทำหนังอะไรเจ๊กไอ้ที่พูดแต่เรื่องกันตุ๊ดอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วก็ทำเพลงก็เลยตั้งฉายาร็อกกันตุ๊ดใดแต่ทีนี้ถ้าเกิดถ้าแปลตามตัวที่เราจะแปลให้มันเอ่อเลี่ยงกฎหมายว่าไปนั่น
อืมเอ ไอ นั่นแหละ
เออ เอ ไอ ใช่ไหม
บางคำหยาบคายพวกโซเชียลมันแบนอืม
อ่า ก็เลยเออถ้าจะร็อกจอยใดมันก็เกินไปอะเนาะ <laughs> ก็เลยไปตั้งชื่อร็อกกันตุ๊ดใดซึ่งถ้าแปลแบบกันตุ๊ดจริงๆก็คือกันตุ๊ดก็คือกันตุ๊ดแหละแต่จริงๆถ้าเอาไปผมก็ไปเห็นไอ้พวก
<laughs> เออ เออ อืม กระตุ๊ดก็คือเด้าอ่ะเออเด้าอ่ะ
เน่าเออ ใดนี่ก็ถ้าเรียกดีๆก็ดิน
อ่าดิน
มือก็ได้ใดใดดินไหม
เดย
เดย
เดยคือดิน
เดย
ไดคือมือแต่แต่แต่เราจะเลี่ยงอย่างนี้ก็ได้อ่าเลี่ยงอย่างนี้ก็ได้
อ่าเราต้องออก ใช่นี่ท่านผู้ชมก็จริงๆมันก็คือที่มาของร็อกกันตุ๊ดใด
อ่าแล้วทีนี้ผมขอถามต่อแล้วก่อนพี่เฉินจะมาทำโซเชียลเนี่ยพี่เฉินประกอบอาชีพอะไรครับก่อนจะมาเป็นอ่าเฉินร็อกกระตุ้นใดหรือเฉินชายพิเศษเนี่ยครับ
นะ ผมทำนาทำนาทำรับจ้างทั่วไปในช่วงทำนาก็ไปทำนาในช่วงแบบไปทำก่อสร้างก็ไปทำ
อ๋อทำนา อืม อ๋อแสดงว่าทุกอาชีพพี่ทำมาหมดละประมาณนั้น
อะไรอย่างนี้ ไม่ก็ไม่หมดก็ทำแค่สองอย่างก็กูบอกว่ากูทำสองอย่าง
<laughs> เอา อ่า โอเคทำนากับรับจ้าง
เออ ทำนา รับจ้างก่อสร้างเออทุบตึกคือทำสองอย่าง
ก่อสร้าง อ่าโอเค แล้วจุดเริ่มต้นที่ได้มาทำแบบโซเชียลทำคลิปลงแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยมันเกิดจากอะไรครับทำไมถึงได้ทำ
ผมส่วนตัวแล้วเป็นคนที่ชอบพากย์เสียงอะไรเป็นคนเสียงหล่อเหมือนหน้าตา
เสียงหล่อแบบไหนลองพูดให้ฟังหน่อยครับ
นี่นี่คือเสียงหล่อนะนี่
อ๋อนี่เสียงหล่อแล้วใช่ไหม
ที่ไม่ไม่มีฟิล์มเสียอะไรก็คือคือเห็นหน้าก็รู้อยู่แล้วว่าเสียงหล่อ
ทำไมไม่แล้ว แล้วทำไมคุณไม่ทำเหมือนที่ผมทำเมื่อกี้อะ
ไม่ไม่ใช่คือผมไม่ได้ทำแบบนั้นอย่างที่คุณคิดไง
โคตรกวนเลยแม่ง
ต่างโคงต่างตวงตีงเสมอกังหนึ่งหนึ่ง
นี่คือเสียงหล่อพอเสียงหล่อเสร็จปุ๊บผมก็เป็นคนที่ชอบพูดไปเรื่อย
เออ เออ อืม
คือนิสัยส่วนตัวก็เป็นอย่างนั้นคือพูดกับแมวกับหมากับควายกับอะไรพอพูดไปเรื่อยก็เลยหยิบโทรศัพท์มาถ่ายแล้วผมก็ชอบพี่แบงค์วงแคลส
อืม อ่าอุ้ย
ตอนเป็นเด็ก
ผมเคยดูนะ
ก็มันนะ ผมเป็นคนที่เบ้าหน้าเหมือนพี่แบงค์วงแคลส
อืมตรงไหนอ่ะ
เฮ้ยกูลุกหนีกูงอน
เออเอาก่อนเอาเอาเหมือนเหมือนเอา
ผมเป็นคนที่เหมือนพี่แบงค์วงแคลสตั้งแต่เด็กเพราะตอนเด็กๆตอนสมัยผมเรียนประมาณปวชมีคนเรียกเหมือนชินชินวุฒินะ
เหมือนก็ได้โอเค อืม ทำไมมันเหมือนเยอะจังวะ
ไม่เออแล้วพอแก่มาหน่อยเหมือนมีคนบอกว่าเหมือนพี่แบงค์วงแคลส
อ่า
ก็เลยเอ้ยเราก็ชื่นชอบแกอยู่แล้วก็มาทำคลิปทำอะไรเหมือนจริงๆก็ทำคลิปเล่าความรู้สึกตัวเองในกระจกอะ
อืม แล้วก็เห็นพี่เฉินเนี่ยมีการแปลงเพลงด้วย
อ่าแปลงเพลง
อ่าแปลงเพลงเช่นอ่าเพลงสตริงหรือเพลงฝรั่งหรือเพลงลูกทุ่งอะไรก็ช่างพี่เฉินก็ก็จะมาแปลงเป็นภาษาเขมรอันนี้จุดเริ่มต้นมันเกิดจากอะไรทำไมถึงพี่ได้ริเริ่มอยากแปลงเพลงอะครับ
จุดเริ่มต้นใช่ไหมฮะจุดจุดจุดตอนนั้น
จุด
<laughs> อย่าเรียกแม่อะไร
จุดเริ่มต้นไม่ใช่จิตเริ่มต้น
เฮ้ย จริงๆนะผมเป็นคนที่ติดภาษาฝรั่งเศสซะส่วนใหญ่หมายถึงว่าครอบครัวผมปู่ของผมมันเป็นคนฝรั่งเศสไม่ไม่ค่อย้พูดไทยแล้วผมก็พูดไทยไม่ค่อยได้แล้วทีนี้ฝรั่งเศสก็ติดสำเนียงรอเรือนิดหนึ่ง
อืม โอ อืม โอเค
ผมก็เริ่มมาทำเพลงนี่แหละแต่ตอนตอนที่ผมทำเพลงแรกรู้สึกว่าก็ยังไม่แปลงจ๋านะ
อืม อ่า
ผมทำเพลงแตงกวาลืมทุ่ง
อ่าแตงกวาลุมทึ่ง
ของพี่บอม
อืมบอมกังแอนอ่า
อ่าเป็นสไตล์ folk song แล้วหลังจากนั้นมาผมก็มาทำเพลงจักรยานแดกโซ
อืม จักรยานไฮโซอ่ะขอสักท่อนได้ไหมครับ
ของ อาจารย์พิรุณอุ่นศรี
อ่า
บองกลอสราซอ
อ่าพอแล้วครับพอเอาแค่นี้พอมันเปลืองเวลา
เออสักท่อนใช่
พูดเล่น <laughs> เอาเอาเอาให้มันจบท่อนหนึ่งจริงๆอ่ะ
เออ ลีบานละอชงัน
อ่ะ
กับแกลมกี่เมียนกนุยกใบ นองตึกไตรมาตีกใจใบเพล
លីបបានល្អឆ្ងាញ់ กับแกล้มกี่เมียนกาคลัញ់
ก็จะไม่รู้ว่าท่อนนั้นร้องถูกหรือเปล่านะก็นักแปลงเพลงอยู่แล้วอะไรเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าแต่ว่าต้นฉบับเขามีหลังจากนั้นมาปุ๊บ
อ่าโอเคมันมีเดี๋ยวไอ้ กระนวยกระใบนี่มีด้วยใช่ไหมหรือแปล
น่าจะประมาณนั้นพี่ลืมอ่ะ
อ่ะ
โทษทีอาจารย์พิรุณ
อ่ะ
คือคือตอนนี้เป็นอาจารย์พิรุณเขาทำมาแล้วผมไปได้ทำเพลงนี้เสร็จปุ๊บคืนเดียวมันน่าจะสองแสนหรือสามแสนวิวนี่แหละ
อืม
ณสมัยนั้นการที่สองแสนสามแสนวิวนี่มันยากมากผมก็เลยได้ไอเดียเห็นเพลงของอาจารย์พิรุณทำแบบนี้แต่ไม่รู้ว่าใครแต่งนะตอนนั้นแต่เพลงนี้มันเคยดังเมื่อในอดีตก็คือเป็นเพลงเหมือนแปลงมาจากโลไอไอหนุ่มโลโซอีกที
ยาก อืม ไอ้หนุ่มโลโซเป็นแค่จิโก้มันนอกอ่า
ใช่นั่นแหละแต่แต่เพลงเขาก็ทำมาถูกลิขสิทธิ์นั่นแหละพอผมมาทำเสร็จปุ๊บยอดวิวมันสูงผมก็เลยได้ไอเดียว่าเฮ้ยเพลงพวกแบบนี้นี่แหละก็คือได้ไอเดียเหมือนที่เขาแปลงนั่นแหละ
อ่า จุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้นใช่
อ่าก็เลยแปลงมาเยอะแล้วอ่ะยกตัวอย่างเพลงมีเพลงอะไรบ้างครับที่พี่พี่แปลงอ่ะยกตัวอย่างมาเลย
จากประสบการณ์ที่ทำแล้วภูมิใจที่สุดคือเพลงเตดโมง
อ่าหนึ่ง
ថាតេតមងតេតមងតេតមងលផងញាក់ផ្លែដងថាតែខមោចមីវងងថាបងតេតមង
เพลงที่สองแล้วครับเพลงที่สองที่ภูมิใจ
เพลงที่สองเหรอเป็นเพลงที่พี่พิมรี่พายเอามาแปลงก็คือเพลงมาจากเวียดนามหมายถึงว่าแกซื้อลิขสิทธิ์มาจากกันไปง่ายๆ
อืม
ผมไปได้ไอเดียไอ้หนุ่มสังกะสีไอ้แก้วสังกะสี
อ๋อที่เป็นแก้วที่เป็นคนเขมรกัมพูชาดังๆ
ก็เลยแปลงอีกเพลงนี้ดังที่กัมพูชามาก
อ่า อ่า
เนียงโมจอลบองปรอเด็กยุมปะจะแก ลูเวียปิงชนังให้ตึกพระเนกคันบองไทยนู
អង្គុយញ៉ាំបាយក្តឹងផ្លាក់សកលស្ងប់ពួងទាស្លោអង្កាញ់ទឹកភ្នែកលហាច
อืมอันนี้ดังเลยไหม
ที่
กัมกัมพูชานี่ดังเลย
ที่กัมพูชานี่ต้องรู้จักเพลงนี้
อ่าที่แปลงมาเรียบร้อยแล้ว
เคยมีคือทีมงานจากกัมพูชามาที่จะเอาตัวไปก็เพราะเพลงนี้
อืม
เพลงอื่นฟังมาหลายเพลงแต่เขาชอบเพลงนี้แต่ผมไม่รู้ว่าชื่อจริงชื่ออะไรดีดูไดอะไรสักอย่างนั่นแหละ
เพลง เพลงที่สามที่พี่แปลง
เพลงที่สามนี่เพลงเสียงตาน้อยก็แปลงมาอีกทีจากเพลงของพี่อีท
อ่า อ่าอีทโปงลางสะออนอ่า
ก็ ใช่ก็คือแปลมา
សំចេងមកពេកហាប់បានដេករៀនស្រា แจงโมเรียนสราหับบ้านเด็กโรงบาล
แล้วผมเห็นช่วงหนึ่งพี่เฉินได้ออกรายการทีวีของบุ๋มปนัดดาด้วย
อืม ของพี่บุ๋มใช่
อ่าและไอ้นั้นคือพี่เฉินมีประเด็นอะไรมีกระแสอะไรครับทำไมถึงได้ไปออกรายการทีวี
ช่วงนั้นเป็นรายการของผมทำคลิปแบกิวคือรายการผจญภัยผมคลั่งไคล้การผจญภัยมากก็คือถ้าพูดไปนี่คือผมเหมือนยุคแรกๆเลยนะหมายถึงว่ายุคแรกๆที่ไปสวบไปกินอะไรอย่างเงี้ยคือผมก็ดูคลิปเพื่อนบ้านมาก็คือพี่บัวไหลนี่บอก
อืม อืม
แทนให้เห็นเลย
อ่าบัวไหลที่
เออ
ที่กินส้มตำอะไรใช่ไหมใช่คนนั้นไหมกินส้มตำแล้วก็ชอบหกชอบล้มชอบอะไรอ่า
ใช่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 นั่นแหละนั่นแหละ ใช่นั่นนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ผมไปทำแบกิวเขมร
อืม
แล้วหลังจากนั้นมาปุ๊บผมก็เป็นคนที่พูดเว่นเวอร์ไปก็ไม่ไม่คิดว่าจะมีคนดูไง
อืม
พอคลิปนั้นมาปุ๊บรู้สึกว่านั่นแหละคืนเดียวสองล้านวิวตอนนั้นก็ได้ไปออกรายการของพี่บุ๋มแล้วก็หลายๆช่องแล้วก็รายการของ
ผมผมก็มีโอกาสได้ดูนะรายการพี่เฉินน่ะ
ใช่รายการของแม่สีตังรายการนู่นนี่นั่นสมัยก่อนถ้าใครได้ออกช่องยูไลท์ในเพจคือว่า
ดัง
สุดจัดเลย
สุดสุด
อืมสุดเลย
เฮ้ยผมก็เคยออกยูไลท์หลายคลิปนะพี่เฉินก็ออกส่วนมากอ่าคนที่เคยออกยูไลท์เมื่อสักสิบปีที่แล้วเนี่ยปัจจุบันนี้เป็นอินฟลูเอนเซอร์หมดเลยนะคนที่เคยออกนะผมผมสังเกตดูรวมแม้กระทั่งพี่เฉินด้วยก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์นะผมมีโอกาสได้ไปเที่ยวกับแกแล้วก็เฮ้ยผมเห็นคนมาขอถ่ายรูปกับพี่เฉินด้วยนะผมยังแอบถ่ายคลิปไว้อยู่เลยนะก็ดีใจมากๆเลยแล้วปัจจุบันเนี่ยพี่เฉินคิดว่าตัวเองเนี่ยดังระดับไหนประมาณเนี่ยครับปัจจุบันเนี่ย
ผมนะ
อืม
คิดว่าทุกวันนี้ไม่ไม่ค่อยได้ดังอะไรหรอกคือคือเมื่อก่อนอะตอนที่ทำคลิปใหม่ๆคิดว่าตัวเองดังมันก็มีการพยองตัวเองขึ้นมามีการแบบเจออะไรนิดๆหน่อยๆก็โชว์ซื้ออะไรนิดๆหน่อยๆก็โชว์
อืม อืม
มีการพยองอยู่ช่วงหนึ่งแหละแต่พอมีอยู่ช่วงหนึ่งปุ๊บจริงๆมันเป็นแค่ภาพลวงตา
อ่า
อ่าเพราะหนึ่งคือผมเป็นอย่าเรียกว่าตัวเองเน็ตไอดอลยังเขินเลยไหม
อืม
ที่ไม่รับเว็บ อะไรต่างๆที่ผมไม่รับผมไม่รับโปรโมทเพราะเป็นผมเป็นคนที่ไม่อยากทำเรื่องนั้นเลย
อ่า อืม
ผมก็เลยกลายเป็นคนที่เหมือนเดิมยังประกอบอาชีพทำนาถ่ายคลิป
อ่า
ทำนาถ่ายคลิปก่อสร้างอะไรอย่างนี้ก็มีถามว่ามีคนมาผมมีความสามารถพิเศษในการเขียนเพลงก็มีคนมาซื้อเพลงบ้าง
อ่า
แล้วก็เพลงจากกัมพูชามีงานมาให้ช่วยทำบ้าง
อ่า
ก็มีต
เห็นมีร้องเพลงด้วยใช่ไหมงานร้องเพลงก็รับอีเวนต์อ่า
ិ ดใช่ ใช่ก็ ใช่ก็มีนิดๆหน่อยๆก็ไม่ถือว่า
พิธีกรก็รับ
อ่าพิธีกรก็รับก็ไม่ได้ไม่ได้ร่ำรวยอะไร
อ่า อืม
ก็เลยอยากจะบอกกับทุกคนที่ดูว่าผมไม่เคยคิดว่าตัวเองดังเลยผมโคตรดีใจเลยจะบอกให้ว่ามีคนมาขอถ่ายรูปเหมือนเมื่อวานที่เราไปกินข้าวกันแล้วมีคนมาขอถ่ายรูป
อืม อ่า เห็นเห็น
ผมนี่ดีใจมากแล้วด้วยส่วนตัวเวลาอยู่บ้านหรือว่าถ้าไม่ได้ออกรายการของไอ้เจ้าผู้ชายสุดหล่อคนนี้นะผมจะไปแต่งตัวหล่ออะไรอย่างนี้เลยแต่งตัวใส่เสื้อเสื้อลายสก๊อตกางเกงขาดเข่ารองเท้าดาวเทียมนั่นคือตัวตนที่แท้จริงไม่เคยแต่งตัวหล่อเลยผมนี่แทบจะไม่เซ็ตเลยแต่นี่แบบเห็นบอกว่ารายการเขาไปสัมภาษณ์ระดับบิ๊กสุรินแม่สิตังฟูอินฟลูเอนเซอร์แบบดิดคิตตี้
โอ้ขอบคุณครับ <laughs> อ่า
แล้วก็นบอังกอร์คือ
อ่า
แล้วแบบพอมาร็อกกระตุ้นใดเดี๋ยวมันจะดูเป็นอะไรที่น้อยหน้าเพราะเมื่อกี้ผมแต่งตัวเป็นคันทรีมาแล้ว
อยากอยากเสียดายเนาะไม่ได้ถ่ายเก็บไว้นะช็อตเอ้ยมีนี่หว่าเดี๋ยวกูขึ้นเลย
เอาละ
<laughs> มีตอนที่ลองกล้องเดี๋ยวกูขึ้นเลย
เออใช่ไหม
<laughs> ว่าแต่งแบบไหนจะมาสัมภาษณ์รายการอ่ะ
เออ ว่าตัวตนที่แท้จริงใช่ไหมเออ
เออตัวตนที่แท้จริงเดี๋ยวขึ้นให้ดู
ไม่ไม่
ปัจจุบันเนี่ยพี่เฉินยังจะมีผลงานใหม่ๆให้ เอฟ ซี ได้รับชมไหมครับตอนนี้จะมีไหมครับมีแผนว่าจะทำผลงานเพลงหรือผลงานอะไรออกมาตอนนี้
วันนี้
อืม
วันนี้เลยไปทำ
อ๋อวันวันนี้เลย
วันนี้เลย
อืม
เพิ่งไปอัดเพลงมาก็คือเพลงภาพถ่าย cover ของพี่บิ๊ก
โอ้เพลงภาพถ่ายของบิ๊กสุรินทร์เลยเพลงกำลังดังเลย
ใช่บิ๊กสุรินทร์ ใช่
ได้ร้อง feat กับใครไหมครับหรือคนเดียวหรือโปรเจกต์นี้ทำคนเดียว
มี มีร้อง feat กับน้องหนิงนะฮะน้องหนิงใช่น้องหนิงก็ยังเพิ่งเข้าวงการแต่ถามว่าเขาเขาร้องเพลงมานานแล้วแล้วก็ชื่นชอบในเสียง
อ๋อน้องหนิงอืม อืม
เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบการแปลงเพลงซะส่วนใหญ่ถาให้ร้องภาษาเขมรเพลงพี่บิ๊กสุรินทร์เนี่ยผมบอกให้เลยนี่
อื้ ม สุดยอด
แต่พอเมื่อกี้เจ้าขุนทองไปนั่งดูไปช่วยคุม
นี่เธอมาบอกว่าฉันไปช่วยคุมได้ไงฉันอุตส่าห์สัมภาษณ์ว่ากูไม่รู้ว่ามึงทำอะไร ไอ้บ้า
ไปไปด้วยไปด้วยแล้วแบบผมเขิน
อุตส่าห์สัมภาษณ์ว่าอ๋อไปได้ข่าวว่ามีเพลงนั้นเพลงนี้ไหม โอเคเอา
เท้าความไงมันคือคอนเทนต์ไงแต่แต่แต่เขา
มา เออไม่เอาออกไม่เอาออกสักช็อตหรอกอ่ะโอเค
ใช่ไหม ทีนี้เวลาที่ผมมันเป็นคนไม่มั่นใจเลยในการร้องเพลงไทยทั้งทั้งที่ผมเคยเขียนเพลงไทยเยอะแล้วไม่พูดชื่อคนที่มาขอซื้อนะก็มีแต่ว่าเวลาจะทำเพลงไทยทีไรเขินมาก
อืม
เวลาจะอัดเพลงไทยนี่เขินมากก็เลยต้องพาน้องหนิงอีกน้องที่เป็นนักร้องมืออาชีพกว่านี้
อืม
มา featuring นั่นแหละเหตุผลและจะได้เป็นเพลงแรกเลยที่คุณได้ฟังเป็นภาษาไทย
อ่า อ่าอีก
ภาษาอีสานเคยร้องแต่หมายถึงว่า
นานไหมครับอีกอีกกี่วันกี่เดือนกี่ปีจะมีแผนว่าจะออกอากาศประมาณเดือนไหน
มันไม่มีในอากาศมันมีแต่ในโซเชียล
อ่า กวนตีนขมับแม่ง
ก็ก่อนปีใหม่ครับเพลงนี้ได้ฟังแน่นอน
อืม ก็อยากให้พี่เฉินได้ฝากผลงานกับ เอฟ ซี เลยครับถ้าอยากติดตามผลงานพี่เฉินไม่ว่าจะเป็น ไอ จี Facebook TikTok YouTube อ่ะพี่เฉินบอกเลยครับชื่ออะไรครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ด้านล่างนี้เลย
ไม่มีไม่มีไม่มี ผมไม่มี
นี่เธอ
<laughs>
เธออย่า
ไม่จริงๆถ้ารายการเขาไม่จำกัดเวลานะผมผมเล่นมาแล้วนะ
เอาพูดไปได้พูดไปเลยไม่เป็นไรอยาก
เออเพราะนิสัยส่วนตัวผมชอบกวนมากเลย
อ่ากวนมาเลยไม่เป็นไรพูดได้
เออผมเป็นคนที่กวนคนมากเลยนี่นี่ถือว่าผมแบบคีบลุกสุดๆอืมคนที่ได้ถามใครที่มาสัมภาษณ์ผมหรือว่าใครที่มาทำรายการอ่ะผม
ผม สัมภาษณ์หลายหลายหลายครั้งแล้วแล้วก็กวนทุกครั้งถ่ายประมาณสี่สิบนาทีได้ใช้แค่นาทีเดียวใช้ตอนไหนรู้ไหมสวัสดีครับผมเจ้าคนทองหัวครับผมเชิญได้แค่นั้นแหละนอกนั้นใช้ไม่ได้เลย
เออ เออใช่ไหม คือจริงๆจริงๆผมผมกวนเขาเฉยน้องคือคือผมอยากลองเชิงเขาอยากลองความอดทนเขาถามว่าถ่ายมาน่าจะ สามถึงสี่ คลิปแล้ว
อืม
คือน่าจะใช้ไม่ได้หาประแสงอะไรเลยแล้วมีรอบนี้น่าจะเอาไปใช้ได้ก็เลย
ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้เหมือนเดิมครับ
เอา <laughs> ก็เลยพูดให้อ่ะฝากผลงาน
อ่า
ผลงานช่องใช่ไหมแพลตฟอร์มต่างๆก็มี
อืม
TikTok ก็เบกิวเขมรพิมพ์ไป
อ่า
ถ้าอาจจะไม่เจอช่องผมอาจจะเห็นคนนั้นจุ๊บคนนี้จุ๊บไปลงดูเพื่อความบันเทิงพอ
อืม
ส่วนเพจก็คือเฉินร๊อคกันตุ๊ดได
อ่า
นะครับก็ประมาณนั้นในส่วนของ Facebook เอ้ยในส่วนของ YouTube ก็ชื่อเดิมนี่แหละเฉินร๊อคกันตุ๊ดไดอ่า
อืมก็ฝาก เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับสามารถเข้าไปติดตามผลงานพี่เฉินนะครับแบกิวเขมรหรือเฉินร๊อคกระตุ๊ดไดได้นะครับผมสำหรับผมวันนี้นะครับจะขอปิดรายการเลยนะพี่
ร็อกกระตุ๊ดได เอาเร็วเกินเอาเหรอปิดแล้วเหรอ
ไม่จะปิดปิดไว้ก่อน
โอ้บอ
แล้ว ปิดก่อนแล้วถามใหม่
ใช่ไหม โอเค
แล้วพี่อยากถามอะไรผมตัดสลับได้เดี๋ยวกูไม่ได้ปิด
เออนี่แหละอย่าเอาออกนะมึงมึงด่ากับกูในรายการมึงมึงอย่าเอา
<laughs> จริงๆ
เอาต่อเอาให้มึงปิดเลย
ครับผมที่ขาดไม่ได้เลยนะครับผมร้านอาหารนะครับครัวดาวบ้านนานะครับถ้าใครอยากกินอาหารอร่อยอาหารมีคุณภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารอีสานเรามีหมดเลยไม่ว่าจะเป็นรับจัดเลี้ยงครับเรามีหมดเลยครับบรรยากาศดีๆนะครับมีจิ้มจุ่มมีแจ่วฮ้อนด้วยนะครับถ้าใครสนใจนะครับผมขึ้นที่อยู่ให้ได้ข้างล่างนี้เลยครับสามารถโทรมาสั่งจองได้เลยนะครับโอเคครับไปแล้วบ๊ายบายก็ถามมาเลยอยากอยากให้ผมถามเรื่องอะไร
ไม่ปกติที่จ่ายค่าตัวเขาคนอื่นไหมที่ไปสัมภาษณ์ <laughs> ไม่เอาตามจริง
ไม่จ่าย
ไม่คือคือไอ้ที่ไปทำเพื่อเนี่ยนะใช่ไหม
ไม่จ่าย
คือกูทำเพื่อช่องคุณเลยนะ
ผมผมไม่ได้จ่ายค่าตัวใครเลยสักคนไม่มีเงินอันนี้พูดจริงแล้วก็ก็ขอบคุณพี่เฉินขอบคุณแขกรับเชิญทุกคนที่เมตตาก็มันไม่มีอะไรให้อะมีแต่เขาจะให้ค่ารถกลับบ้านที่ไปกรุงเทพนี่แทบจะขอค่ารถไอ้ก๊อตนะ
เออ อืม
ประมาณนั้นพูดเล่นพูดเล่นแต่น้องเขาก็เลี้ยงข้าวเราอะไรเรานี่สรุปกูเป็นพิธีกรหรือมึงเป็นพิธีกร
เออ คือคือเขาเป็นพิธีกรเหมือนทรงอนาถาใช่ไหม
ไม่อนาถา
<laughs> ไม่ใช่ คือคือเป็นแบบว่า
เพิ่งทำ
คือคือคือไปทำเพื่อแบบว่าให้ได้แบบมีคนเข้ามาดู
ยัง ยอด ยอด follow อยากให้ได้ติดตามเยอะ
เฮ้ย เปิดใจผู้ชายคนนี้ผมชอบดูรายการเขานะ
อืม
เพิ่งเพิ่งดู
รายการไหน
<laughs> ชอบกูเฟกเฉยๆสัตว์ <laughs> ยาวนะคือคือดูรายการน้องเขานี่คือเขามีความมุ่งมานะในการทำช่องเขานี่ถ้าพูดไปนี่ผู้ติดตามสองแสนกว่านะผมยังสู้เขาไม่ได้เลยขนาดผม
<laughs> อืม ครับ โอ้ไม่ขนาดนั้นพี่
ทำมา สี่ห้า ปี หก ปีเนี่ยผมยังถือว่าผู้ติดตามผมแสนสองท่านผู้ชมในเพจคนดูก็ประมาณหลักหลักร้อยเออ
หลักแสนหลักล้านแต่หลังๆผมเนี่ยเหลือหลักร้อยแล้วนะ
<laughs> คนดูผมหลักร้อยจริงๆเออแต่เขาเข้าไปดูขุนทองคือพูดเรื่องแบบเกี่ยวกับเพศสัมพันธ์
อืม ไม่ใช่นี่คือรายการคุณ
อ๋อไม่ใช่เหรอ อ๋อรายการผมเหรอ
เออรายการเซ็กผมไม่มีแต่ว่าอนาคตผมจะจัดรายการใหม่
ไม่ผมผมไม่ อืมยังไง
เรื่องเล่าเสียว
อืม
จากเรื่องเล่าหลอน
เออ
แขกรับเชิญคนแรกเรื่องเล่าเสียว
ประตูหลัง <laughs> ไม่จริงๆขุนทองเขาเหมาะกับการทำรายการประตูหลังนะครับ
พี่เฉิน ผมจะไปสัมภาษณ์แม่สิตาง ต้องสัมภาษณ์แม่สิตางคนแรก
คือถามจริงเขาต้องทำใจนะครับที่จะมาสัมภาษณ์ผมเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าผมนี่เป็นคนที่กุนตีนไหมกุนตีนไหมถามจริงกุนตีนไหม
อ่า อืม กวน
spoil ผมหน่อยดิคุณ
พี่เฉินแกหลอกผมนะแกหลอกผมไปกรุงเทพหลอกเรื่องขึ้นแท็กซี่หลอกเรื่องหอพักหลอกเรื่องบ้านเช่า
อืม อืมอืม
อ่าแท็กซี่ระวังมันหลอกเองนะ
อืมอืม
มันจะพาวนอะไรแกแกแกหลอกเยอะหลายเรื่องผมจำไม่ได้แบบร้อยเรื่องนี่หลอกห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ
อืม อืม ไอไอไปถึงหมอชิดแล้วเป็นไงตอนแรกเรื่องเรื่องที่โดนหลอก
ก็ให้ผมไปไม่ใช่หมอชิดสิ
อ่านะฮะนครชัยแอร์
พี่นครชัยแอร์ก็ประมาณว่าแกให้ผมวิดพื้นอ่ะ
อ่า <laughs>
คือแทนที่จะให้กูขึ้นรถ
เออ
ให้กูสั่งกูวิดพื้นตรงไอ้นครชัยแอร์
เออ ผมให้เขาวิดพื้นเพราะว่าอ่าพอดีตรงนั้นมันจอดในที่ห้ามจอดแล้วรปภเขาจะมาไล่พอดีผมเป็นคนที่แบบถ้าไปรับมันช่วงประมาณตีสี่ท่านผู้ชมผมก็เลยเอาชุดหมีมาใส่ชุดหมีทหารนั่นแหละแต่ว่าไม่ได้ติดยศติดอะไรนะเพราะว่าไม่อยากใส่กางเกงยีนไม่อยากแต่งองค์ทรงเครื่องแล้วใส่แค่รองเท้าแตะไปแล้วก็แค่รูดๆไปแล้วมันก็มีอาร์มมีอะไรอยู่นิดๆให้มันจอดในที่ห้ามจอด
อืม อืม อ่า อืม อ่า
เราก็โทษทีนะอย่าดราม่านะก็เลยแบบเฮ้ยจอดแป๊บเดียวมันคงไม่มีอะไร
อืม
รอพอมายืนแหกตาไว้เฮ้ยมันจะมีอะไรหรือเปล่าวะเฮ้ยเจ้าขุนเพิ่งขึ้นกรุงเทพกูให้นั่งแท็กซี่จากไอ้อ่า
<laughs> อืม นั่งไม่เป็นเอาง่ายๆผมนั่งรถไปหาพี่เฉินไม่เป็นนั่งไม่ถูก
เออ ค่าแท็กซี่แค่แค่หกสิบบาทไปอินทมระสี่สิบเอ็ดไม่กล้าไปเว้ย
ไม่ได้ขี้งกเงินนะแบบกลัว
อืม กลัวกลัวแท็กซี่โกงผมก็เลยแบบกลัวเขาขับวนเคยได้ยินภาพลักษณ์เก่าๆ
กลัวกลัวขับวนกลัวปล้นหลายอย่างอะไรเงี้ยกลัวกลัว
พอผมลงจากรถได้เท่านั้นแหละสั่งวิดพื้นทำท่าทรงวิดพื้นนี่ก็จะวิดจริงผมก็เลยเฮ้ยมันเอาจริงเหรอวะก็เลยเรียกขึ้นรถหนึ่งเรื่องที่จะ spoil อีกอาบน้ำ
อ่า
ห้องผมนี่คอนโดผมมันหรูเป็นคอนโดหรู
อย่ามาพูด
คอนโดหรูย่านอินทามระนะแถวนั้นมันจะมีหนึ่งเดียวคือผมไม่พูดชื่อคอนโดเดี๋ยวคนตามไปชำเราผม
อืม อ่า
<laughs> นั่นแหละ
<laughs> เอา
คือเขาไปอาบน้ำพอดีตอนนั้นแต่ก่อนสมัยผมแบบชอบอ่างจากุชชี่มากเลยผมก็ซื้อจากุชชี่มาจากน่าจะเป็นอ่าน่าจะประเทศอะไรผมจำไม่ได้นะ
คนคงเชื่อหรอกคนดูอ่ะเอออ่ะพูดต่อไป
เออนั่นแหละมีไอ้
เออ
ห้องเก่าเขามีจากุชชี่เออแล้วทีนี้เขารื้อออกทีนี้ก๊อกน้ำมันเป็นก๊อกแบบก๊อกก๊อกอันเดียวสามารถใช้ได้ทั้งจากุชชี่แล้วก็ไอ้บัว
อ่า อืม อ่าฝักบัว
สรุปไอ้นี่ใช้ไม่เป็นเล่าดิ
ใช้ไม่เป็นผมผมคือผมว่าผมไม่ได้เซาะกราวนะผมว่าห้องน้ำพี่เฉินมันเสีย
อืม อืม
ผมก็ไปเปิดก๊อก น้ำก็ไหล
อืม
แต่ว่ามันไม่ออกฝักบัวแล้วมันก็ไม่มีที่เปิดฝักบัว
เออ เออ
ผมก็เลยใช้ไม่ได้เกือบจะเอาที่ฉีดตูดมันอาบอะ ประมาณนั้นก็เลยโทรไปถาม
<laughs> บอกให้เลยท่านผู้ชมคือจริงๆแล้วแบบนี้โรงแรมทั่วไปมีหมดฮะ
อืมเอาจริงเหรอ
<laughs> มีโรงแรมทั่วไปที่มีจากุชชี่จะบอกให้มี
ไอแบบ เขาเปิดน้ำอย่างนี้นะ
ก็เขาเขาเขามีที่ดึงอย่างเงี้ยแหละไอ้ที่ดึงอ่ะ
เออเขามีที่ดึงผมดึง
เขาเปิดมาบางที่เขาก็จะมีแบบร้อนกับเย็นใช่ไหม
อืม
ก็ดึงอันเดียวแล้วก็สามารถเปลี่ยนได้
แต่ถ้ามีอ่างอ่ะอาจจะอนุมานได้ว่าต้องใช้แบบไหน
อ่า อนุมานคืออะไร
อนุมานคือเดาคาดการณ์แต่ว่ามันไม่มีไงผมแล้วมันก็สกปรกห้องน้ำก็คราบเหลืองแบบ
อ๋อ ก็เลยนั่ง <laughs> นั่งเหมือนหนุมานเลยนั่งยองๆมาหนุมานแล้วใช้ที่ฉีดตูด
ไม่ใช่ นะระเบิดน้ำไม่ใช
<laughs> เออสมเพชนะท่านผู้ชม
่ อืมแล้วทีนี้เราก็สายตาไม่ดีเราก็จะหาเราก็ไม่ได้ไปมองไอ้ตรงอ่างอาบน้ำว่ามันมีสบู่ยาสระเราก็ไปเห็นแฟบอยู่แฟบอยู่ตรงไอ้
เออ เออ เป็นแฟบน้ำด้วยใช่ไหม
อ่าแฟบเป็นขวดอะ
อืม อืมเขาไม่ได้เรียกแฟบลูกเขาเรียกผงผงซักฟอกชนิดน้ำ
อยู่ เออผงโบราณ ใช้คำว่าแฟบโบราณมากเลยอ่ะ
<laughs> เออ เออนะ
เออแล้วเห็นเป็นไอ้ผงซักพอกที่เป็นแบบกด
เออ
แล้วเราก็ไม่ได้ดูด้วยไม่ได้อ่านไม่ได้อะไรแบบเราก็คิดว่าเป็นยาสระผมเกือบ
เออ เออ แล้วไม่ได้ดมกลิ่นเหรอ
ไม่ผมก็กำลังจะใช้ไงแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วผมก็หันหลังไปอีกทีหนึ่งผมเห็นเออมันวางเยอะเออมันอุปกรณ์อาบน้ำอยู่ตรงนี้ประมาณ
เออ เออ อืม
เราก็สงสัยทำไมพี่เฉินแกไม่มีเงินซื้อพวกอุปกรณ์อาบน้ำอะไรเลยเหรออะไรอย่างนี้นะ
<laughs> เฮ้ยกูทำก่อสร้างกูจะมีเงินจากไหนวะที่พูดว่าก่อสร้างนี่คือเป็นโฟร์แมนไงไปจบแค่ปวช
อ่าประมาณนั้น
ก็เลยไปทำเป็นโฟร์แมนตอนนี้อายุสามสิบกว่าแล้วก็เลยแบบพอมีพื้นฐานไอ้ภูมิฐานหน่อยก็คือไปเช่าห้องพันห้า <laughs> ไอ้เจ้ากุจี้นี่คือรื้อออกไง
เออ
เออรื้อออกเออ
มันไม่มีนะมันมันรื้อออกไปแล้วประมาณนั้น
ใช่เพราะเงินจากยูทูบพี่อะไรก็ไม่มีเหมือนคนอื่นเขาไงทำคลิปแค่เป็นการกุศลเนี่ยนี่มาสัมภาษณ์ไอ้เหี้ยแทนที่จะใส่ซองให้สักสองสามร้อยสัก
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ฟรี
บอก พี่เฉินผมขอมาสัมภาษณ์พี่
อุ้ยผมไปสัมภาษณ์แม่สีตางคิวเป็นล้านผมยังไม่ได้จ่ายเงินสักบาท
นี่พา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 นั่งรถไปใช่ไหม
นั่งรถไป
อาศัยรถผมไปเองนะไอ
ไปค่าน้ำมันก็ไม่ได้ช่วย
อี เออไอ
ไม่หมายถึงกูเนี่ยไม่ได้ช่วยเขาเลย
เออ ขับบิ๊กเอ็มไปเนาะบิ๊กเอ็มเก่าๆไอ้รถของไอไอก่อสร้างของผมใช่ไหม
อืมนั่นแหละ
ขับไปเออไม่ได้ออกค่าน้ำมันเลยเรียกกูมาสัมภาษณ์กูนี่มึงแทนให้สองร้อยสามร้อย
แต่แต่แต่พี่เฉินเนี่ยโอ้ยของใครครับ ของผม ย่าแน่นอนเลยโทรมาเอารถโกโกรของแกมอไซค์โกโกรกันนะกันนะฮัลโหลย่ามีอะไรถ่ายรายการอยู่
อ๋อถ่ายรายการอยู่ได้กลับวันนี้ไหมเนี่ย
กลับเลยเนาะก็เอารถมอไซค์ย่ามา
<laughs> เออแค่นี้แหละ
อ่าโอเคสวัสดีครับ
ยาย ยาย
ดันก่อนพี่เฉินอ่ะจะเล่นมุกเป็นเกย์ เบื่อ
เออ
ไปส่งผมไปหาแม่ไปบอกแม่เป็นบอกผมโอเคเป็นแฟนผมอะไรกับแม่น่ะ
เออ เออแต่ผมผม
เธอที่รักอะไรอย่างเงี้ย
แต่แต่แม่เชื่อไหมเชื่อไหมเชื่อตอนแรกเชื่อไหม
แกไม่เชื่อหรอก
เอ้าแม่แต่จริงๆส่งเราได้นะ
Only you. พี่ถ้าพี่ให้ผมผมก็กล้า
ผมนี่เป็นคนที่เอ้ยกูไปต่อไม่เป็น
อืม <laughs>
ผมนี่เป็นคนที่ชอบแกล้งเขามากคือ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 เขาบอกเขาเที่ยวไปบอกคนอื่นนะคือใครที่อยู่รอบข้างผมก็บอกว่าพี่เฉินน่ะไม่น่าไม่มีความน่าเชื่อถือผมบอกให้เลยว่าผมแกล้งเขาแค่คนเดียวเขาเที่ยวไปบอกอาจงอาจารย์ผมนะว่าผมนี่เป็นคนที่แบบไม่มีความน่าเชื่อถือ
เออ
แต่คนที่แกล้งที่สุดแล้วน่ารักในการแกล้งที่สุดคือเจ้าขุนทอง
ทำไม
คุณดูคุณดูโง่มาก คุณดูเป็นแบบว่าไอ้
เขาเรียกว่าใส่ซื่อใช้คำว่าโง่นี้แม่งเหมือนโง่จริงๆเลย
คือ คือเขาเขาโง่มากเลยนะท่านผู้ชม
อืมใส่ซื่ออืม
บางทีบางครั้งผมแอบแอบคิดว่า
มันแกล้งใช่ไหม
มึงแกล้งหรือเปล่ามึงเฟกหรือเปล่าวะ
ไม่ได้แกล้งไม่ได้แกล้ง
มีอยู่ช่วงหนึ่งไว้ผมผมคุยโทรศัพท์กับมันแล้วผมลืมกดวางสายไว้แล้วผมกำลังเกนินทามันสักพักมันบอกพี่เฉินไอ้ที่กูเขินเลยแต่ไม่ได้นินทาอะไรมันหรอกคือพูดกับกับพี่ในรถว่าพี่มันมากรุงเทพตอนผมอะผมเอามาเรื่องผมมาพูดเว้ย
อืม อ๋อไม่น่าเลยพี่เฉินขอโทษผมตลอดเลยเอออย่าโกรธเด้อพี่พูดเล่นเด้ออะไรแต่จริงๆผมไม่ได้ยินนะผมก็คิดว่าทำไมพี่เฉินแกไม่คุยสักทีวะแกอ๋อ
อืม เออ คือคือไอ้ที่พูดอะเราไม่ได้นินทามันแต่เราเราพูดกับพี่ตั้มว่าเฮ้ยพี่ตั้มตอนที่ผมมากรุงเทพใหม่ๆผมมีเรื่องแบบนี้หรือเปล่าวะซึ่งมันมีเรื่องเล่าที่จะพูดให้ฟังว่าตอนที่ไปซักผ้าหยอดเหรียญครั้งแรกตอนที่ไปอยู่อินทามระสี่สิบเอ็ดผมจะบอกให้ไปหยอดไม่เป็น
อืม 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 หยอดไม่เป็น เห็นไหมพี่เซาะคราวกับผมอีก ว่าแต่คนอื่น
ผมอะแต่ก่อนตอนขึ้นกรุงเทพใหม่ๆกลัวเหมือนกันโทรถามทางตลอดเลยโทรถามทางอาศัยถ้ามีอะไรนี่ไปเคยขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินอะ
อืม อืม
ขึ้นจากอินทามระน่ะไอ้ตรงสุทธิสารน่ะ
อ่า
ไปพระรามเก้าไปซื้อบอกผิดบอกถูกบอกผิดบอกถูกก็มีแต่โกะที่สุดคือไอ้เรื่องซักผ้าหยอดเหรียญ
อืม อืม
กำลังจะไปซักผ้าหยอดเหรียญนี่แหละแล้วถือตะกร้าไปไม่เคยใช้เว้ยมันใช้ไงวะแต่ไอ้แต่มันไม่ใช่ไอ้ยุคใหม่ปั่นอบแห้งไอ้ที่เราเห็นนี่นะไอ้นี่คือถ้าตอนนี้กูก็ใช้ไม่เป็นนะเนี่ย
อ่า <laughs>
ไอ้นี่คือบูโรทั่งสำหรับกูแล้วเนี่ยแล้วก็ไปเปิดฝาเสร็จปุ๊บเฮ้ยไอ้นี่มันมีมันเมียนช่องมีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
หยอดเงินหยอดอะไรอ่ะ
เอ อเฮ้ยมันต้องมีไอ้นี่ด้วยเหรอวะแต่เราสมัยนั้นยังมีไอ้ผงซักฟอกที่เป็นแบบผงอยู่เลยยังไม่มีเป็นแบบน้ำ
อ่า น้ำ
แล้วถ้าความบรรลัยที่จะมาเกิดนะคือถ้าแม่งใส่เยอะคราบขาวขึ้นมาเหมือนน้ำว่าวเลยสัตว์
คราบเยอะนะ
ทีนี้มันพลิกสุดวันนั้นถือตะกร้าไปยัดเรียบร้อยแล้วทำไงวะมีผู้หญิงเดินมาพอดีมีผู้หญิงเดินมาเสร็จปุ๊บเราใช้ไม่เป็นก็เลยโทรหาพี่คนหนึ่งที่ทำงานด้วยกันเออแกเป็นโฟร์แมนก็เลยพี่ตั้ม
อืม อืม อืม
เอ้ยกำลังจะโทรไปพูดพูดผิดเรียงลำดับผิด
อ่า อ่า
คือผู้ตอนที่โทรอ่ะผู้หญิงยังไม่เดินมาจะถามว่าพี่ตั้มเออเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญใช้ยังไง
อืม
เออก็แค่แบบบอกเออที่เราเป็นคน ไอ คิว สูงอยู่แล้วไงหนึ่งร้อยห้าสิบสองไงเออแค่บอกมาแต่ว่าเราไม่เคยใช้แบบนี้เราตอนที่เราอยู่สุรินทร์ก็คือเราใช้แต่มือ
อืมโอเค อยาก อ่า
เออเราก็จะโทรแบบเราจะชอบปฏิเสธตัวเองตลอดเลยว่าเราไม่ใช่คนซอกกราว
อ่า
ไม่ใช่เหมือนอย่างเงี้ยเออ
อืม
เสร็จปุ๊บ
คืออะไรเหมือนอย่างนี้คืออะไร
คือบ้านนอกไงเราจะพยายามไม่โกะแต่เราจะพยายามถามว่าเอ้ยพี่มันใช้ไงว่ามันเสียหรือเปล่าวะอะไร
โอเคเอา เออโอ้เข้าใจเข้าใจเราไม่บอกอุ้ยพี่ผมใช้ไม่เป็นนี่คือซอกราวเลย
มีเทคนิคการพูด เออ เอ้ยซอกกราวผมไม่ใช่คำพูดนั้น
เออ เฮ้ยพี่มันเสียหรือเปล่ามันทำไมมันไม่ไปกดไม่ได้อะไรเงี้ยอ่า
เออ อ่า ทีนี้ปุ๊บกำลังจะฮัลโหลพี่ตั้มผู้หญิงเดินมาพอดีเลยระยะนี้ถ้าคุยแม่งรู้เลยว่าเขาใช้เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญไม่เป็น
อืม อ่า
เฮ้ยพี่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมโทรไปใหม่สักพักกดวางทำเป็นเหมือนเครื่องมันทรงมันเสียหรืออะไรเงี้ยปิดฝาไว้ปิดฝาไว้เสร็จปุ๊บเดินไปฮัลโหลพี่ตั้มพี่เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญมันทำยังไงวะพี่ตั้มแกก็เป็นคนแม่งเล่า detail เว้ย
อืม
เราตั้งแต่เริ่มต้นเลยท่านต้องแบบนี้นะ
เออ
ต้องใส่ไอ้นี้นะเฮ้ยพี่ผมใส่มาหมดแล้วเหลือแค่ขั้นตอนหยอดเหรียญอ๋อท่านไปหยอดเหรียญเลย
ได้เลย
ถ้าบอกกูหยอดเหรียญตั้งแต่แรกนี่คือผ้ากูนี่แห้งเลย <laughs> กูนี่ได้ตากแล้วนะเออ
อ๋อ นี่เล่าเล่าเรื่องนี้สิที่ผมวิดีโอคอลหา
เออไอ้นี่นิสัยเสียอย่างเว้ย
อ่ะ อืม
คือตามถ้าถ้าถ้าคนไม่รู้จริงๆคือหมั่นไส้นะแต่ผมคือเพิ่งมารู้ความจริงมันเป็นเหี้ยอะไรวะ
อืม อ่ะเหมือนคุยเมื่อกี้ก็เปิดลำโพงเห็นไหมเปิดลำโพงเห็นไหม
มันชอบวิดีโอคอลผมคิดในใจไอ้ชิ้นมันพิศวาสอะไรกูวะ
ไม่ได้พิศวาส
ด้วยความที่เราคือเป็นคนที่หน้าหล่อเหมือนพี่ตุ้ยธีรพัฒน์อ่ะ คือหน้าเหมือนเราเราเป็นคนที่หน้าเหมือนพี่เรย์แมคโดนัลล์ใช่ไหม
โอ้
คือเราเป็นคนที่หล่อตลอดอยู่แล้วไงเป็นคนคมเข้มเป็นทรงแบดอ่ะแล้วเราเราเป็นทรงสายหวานไงไอ้เชี่ยนี้แม่งคิดในใจพูดคำหยาบได้ปะ
อืม อืม ได้
ไอ้ ไอ้เปรตนี้
อืม
ไอ้เหี้ยคือแบบว่ามึงจะคอทำเหี้ยอะไรวะ
เออ
เวลามันโทรมาแล้วผมคือผมไปนั่งนั่งทำงานอยู่ที่ไซต์ก่อสร้างเสียงดังตึ้งตึ้งตึ้งไอ้นี่โทรมาพี่ผมจะไปห้วยขวางอ่ะ
อืม
จะไปยังไงวะ
อ่า
อันนี้จริงมันลงจากห้องผมแมนชั่นผมนะที่จะไปห้วยขวางไปนั่งวินมอเตอร์ไซค์ไปไม่เป็น
หามอไซค์ยังไม่เจอเลย
เออ
เออมอไซค์ตู้ต้องเดินออกไปข้างหน้า
แล้วกระเป๋าลากเขาสีแดงๆแก๊สคือ
อืม
คือจะจะเซลตั้งแต่วันแรกแล้วแต่กลัวมันเคือง
กระเป๋ากระเป๋าเหมือนมีผีแบบแบบมีเลื่อนกระเป๋าผมอะ
กระเป๋าสีแดงคือเป็นผู้ชายเลือกกระเป๋าสีแดงเออเขา
กระเป๋าย่าของยีตรั่วอะไรโทรมาเมื่อกี้เนี่ยอย่ามาหาอย่ามาหาเซล
เออแล้วเขาก็เดินลากกระเป๋าเนาะแล้วเขาก็คอมาแล้วก็แบบเฮ้ยรออยู่แถวนั้นแหละเดี๋ยวพี่หาให้สักพักก็เลยได้วินมอเตอร์ไซค์ไปเจ็ดสิบบาทอืม
เออ เออ อืม ไอ้ที่คอเนี่ยเพราะว่ามันลำโพงมันไม่ดีมันต้องเปิดถ้าวิดีโอคอลปุ๊บมันได้ยินเสียงด้วยประมาณนั้นแต่ถ้าโทรธรรมดามันไม่ได้ยิน
รู้สึกผิดเลย
อืม
เพราะว่า
เอาตอนนั้นมันไส้ใช่ไหม
มันใช่ไงแต่คือยังเก็บอาการอยู่ไอ้ชิ้นนี่อะไรคอวะอยากรู้
บอกอ๋อ อะไรวะกู มึงโทรมาธรรมดาไม่ได้เหรออะไรเงี้ย
เออมึงโดนธรรมดาเออเออ
เออพอมึงเปิดคอมันจะเสียงดังไงเออ
เออเออมันเสียงดังคือแบบ
บางครั้งมึงเดี๋ยวมึงคุยเขมรมาอีกอะไรเงี้ย
<laughs> คือใช่ผมกลัวเรื่องนี้เพราะว่าคนแบบชอบบูลลี่ไง
อืม ไปกินข้าวกับพี่เฉินวันเนี้ยไอ้หนิงไอ้นักร้องอ่ะ
เออ อืม
มันบอกว่าผมเป็นแฟนกัน
อืม
เหมือนไหมคุณผู้ชมคอยเดี๋ยวผมตัดตรงนี้ไปลงนะ
Only you
เอ๊ะได้ไหม
เอ้ยพี่เฉิน สำหรับผมวันนี้นะครับจะขอปิดรายการเลยนะพี่
เอาเร็วเกินเอาเหรอปิดแล้วเหรอ
ไม่จะปิดปิดไว้ก่อน
โอ้บอก
แล้ว ปิดก่อนแล้วถามใหม่
ใช่ไหม โอเค
แล้วพี่อยากถามอะไรผมตัดสลับได้ เดี๋ยวกูไม่ได้ปิด
เออนี่แหละอย่าเอาออกนะมึงมึงด่ากับกูในรายการมึงมึงอย่าเอาออก
<laughs> จริงๆครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมเจ้าขุนทองหุยฮาหุยฮาและ
เอาต่อเอาให้มันปิดเลย เออเฉินร๊อคกระตุ๊ดได
ครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย